ถ้าเราจะบอกว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาดีหรือพูดเก่ง แต่เป็นบางสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ คุณจะเชื่อหรือเปล่าคะ เคยสังเกตไหมคะ ว่าบางครั้งเวลาเราเดินเข้าไปในห้อง หรือในงานสังสรรค์ จะมีคนบางคนที่ดึงดูดสายตา และความสนใจของเราไปได้แบบอัตโนมัติเลย ไม่ใช่เพราะว่าเขาคนนั้นหน้าตาดีที่สุด หรือแต่งตัวด้วยแบรนด์ที่หรูที่สุดนะคะ แต่มันมีพลังงานบางอย่าง มีออร่าบางอย่างที่แผ่ออกมาจากตัวเขา เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า คนคนนี้น่าสนใจจังเลย อยากเข้าไปทำความรู้จัก สิ่งที่ว่านี้แหละค่ะ ที่หลายคนเรียกว่าเสน่ห์หรือ charisma ที่แท้จริง แล้ววันนี้ที่ podcast ฮีลใจฉบับแมวเหมียว เราจะมาถอดรหัสเสน่ห์ลึกลับที่ว่านี้กันค่ะ ว่าจริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ และคุณเองก็อาจจะมีมันอยู่โดยที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลยก็ได้ ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าในสังคมของเราเนี่ย หลายคนมักจะเชื่อว่าเสน่ห์เป็นเหมือนพรสาวันที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือไม่ก็ต้องมีรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานความงาม ต้องพูดเก่ง ต้องเป็นดาวเด่นตลอดเวลา แต่ความเชื่อเหล่านั้นกำลังจะถูกท้าทายค่ะ มีนักจิตวิทยาความสัมพันธ์ชื่อดังท่านหนึ่ง คือดรคาร์ลอส วาสเกส ดรคาร์ลอส วาสเกส ท่านได้ทำการศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง แล้วก็ออกมาฉีกทุกความเชื่อเดิมๆทิ้งไปเลยค่ะ ท่านบอกว่าเสน่ห์ที่แท้จริงที่ดึงดูดใจคนได้อย่างยั่งยืนเนี่ย มันไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอกเลยแม้แต่น้อย แต่มันมาจากสิ่งที่เรียกว่า ความสอดคล้องค่ะ ความสอดคล้องระหว่างคำพูด การกระทำและคุณค่าที่อยู่ข้างในจิตใจเรา พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ สิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราพูด และสิ่งที่เราทำมันเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด มันคือความจริงแท้ที่ฉายออกมาจากข้างในนั่นเอง ลองนึกภาพตามดูนะคะ นึกถึงบุคคลระดับโลกอย่างสตีฟ จ็อบส์ หลายคนอาจจะมองว่าบุคลิกของเขาดูห่างเหิน เข้าถึงยาก ไม่ได้เป็นคน friendly อะไรขนาดนั้น แต่ทำไมเวลาที่เขาขึ้นไปบนเวทีเพื่อนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Apple ทุกคนถึงต้องมนต์สะกด ทำไมคำพูดของเขามันถึงทรงพลัง และสร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกได้ คำตอบก็คือ เพราะทุกคนสัมผัสได้ถึงความหลงใหลอย่างสุดหัวใจที่เขามีต่อวิสัยทัศน์ของตัวเองนั่นเองค่ะ แววตา ท่าทาง น้ำเสียง มันบอกทุกอย่างว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขากำลังทำอย่างหมดใจ และพลังแห่งความจริงใจอันมหาศาลนี่แหละค่ะ คือแรงดึงดูดที่แท้จริง มันคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่า ความจริงใจจากภายในนั้นสำคัญกว่าภาพลักษณ์ภายนอกมากมายนัก แล้วทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วอะไรคือแก่นแท้ของความสอดคล้องที่ว่านี้ล่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีมันอยู่หรือเปล่า มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งจาก Harvard Business Review เลยนะคะ เขาชี้ชัดเลยว่า ผู้นำหรือคนที่มี Emotional Intelligence หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ว่า EQ สูงเนี่ย มักจะถูกมองว่ามีเสน่ห์และเป็นที่น่าเชื่อถือมากกว่าคนอื่นอย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ นั่นก็เพราะว่าคนที่มี EQ สูงจะสามารถเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และยังสามารถรับรู้ เข้าใจ และเชื่อมโยงกับอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นได้ดีมากๆด้วย ซึ่งทักษะนี้เองที่นำเราไปสู่ ห้า สัญญาณสำคัญ ที่จะบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็ได้ค่ะ เรามาลองเช็คไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ สัญญาณข้อที่ หนึ่ง คือ ความจริงใจและสอดคล้อง authenticity and congruence ข้อนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดเลยค่ะ คนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติจะไม่พยายามเป็นคนอื่น พวกเขาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาพูด และสิ่งที่เขาแสดงออกมา มันคือเรื่องเดียวกันทั้งหมดค่ะ เขาไม่มีหน้ากาก ไม่ต้องแสแสร้ง เมื่อคุณอยู่กับคนแบบนี้ คุณจะรู้สึกปลอดภัย สบายใจ เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่คุณเห็นคือสิ่งที่เขาเป็นจริง ๆ ความจริงใจแบบนี้นี่แหละค่ะ ที่สร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่ดีทุกรูปแบบเลย แล้วมันก็เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตเราโดยอัตโนมัติเลยนั่นเอง สัญญาณข้อที่ สอง คือ ความหลงใหลในสิ่งที่ทำ เคยเจอใครที่เวลาพูดถึงเรื่องที่ตัวเองชอบแล้วตาเป็นประกายไหมคะ พลังงานของเขาจะเปลี่ยนไปทันทีเลยใช่หรือเปล่า คนที่มีแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ มักจะเป็นคนที่มีความหลงใหลในบางสิ่งบางอย่างอย่างลึกซึ้งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอดิเรก งานที่ทำหรือเป้าหมายในชีวิต พลังงานบวกและความกระตือรือร้นที่พวกเขามีต่อสิ่งที่รักเนี่ย มันเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งเลยนะคะ มันสามารถส่งผ่านไปถึงคนรอบข้างทำให้คนอื่นรู้สึกมีพลัง และได้รับแรงบันดาลใจไปด้วย วิสัยทัศน์และพลังงานของคุณนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนแสงสว่างดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้ามาอยู่ใกล้ๆ สัญญาณข้อที่ สาม คือการมี EQ ที่สูง อย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่า EQ สำคัญมาก คนที่มีเสน่ห์ไม่ใช่แค่คนที่เข้าใจตัวเอง แต่เป็นคนที่พยายามทำความเข้าใจคนอื่นด้วย พวกเขาสื่อสารด้วยหัวใจ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรฟัง เขาสามารถรับรู้อารมณ์เล็กๆ น้อยๆ ของคนตรงหน้าได้ทำให้คู่สนทนารู้สึกว่ามีคนมองเห็นและมีคนเข้าใจ การเราทำให้ใครสักคนรู้สึกแบบนี้ได้ มันเป็นของขวัญที่ล้ำค่ามากเลยนะคะ แล้วมันจะทำให้คนคนนั้นอยากที่จะเชื่อมโยงกับเราในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น สัญญาณข้อที่ สี่ คือความมั่นใจในตนเองที่แท้จริง genuine self confidence ต้องขีดเส้นใต้คำว่าที่แท้จริงนะคะ ความมั่นใจในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความหยิ่งยโส หรือการชอบข่มคนอื่นนะคะ แต่เป็นความมั่นใจที่มาจากข้างใน เป็นความรู้สึกสงบที่เกิดจากการยอมรับในคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร และก็ยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเองได้เช่นกัน คนที่มีความมั่นใจแบบนี้จะไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองกับใคร ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจจากคนอื่น พวกเขาสบายใจที่จะเป็นตัวเอง และความรู้สึกสบายๆ ไม่กดดันนี่แหละค่ะ ที่ทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆด้วย และสัญญาณข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คือการเป็นผู้ฟังที่ดีและให้พื้นที่กับคนอื่น being a great listener and giving space ในโลกที่ทุกคนอยากจะพูด อยากจะแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา คนที่สามารถหยุดและรับฟังอย่างตั้งใจได้จริง ๆ จึงกลายเป็นของหายากและมีค่ามากๆค่ะ คนที่มีเสน่ห์โดยธรรมชาติมักจะเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม พวกเขาไม่เพียงแค่ได้ยินในสิ่งที่คุณพูด แต่เขาได้ฟังเพื่อทำความเข้าใจจริง ๆ เขาจะสบตา ถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่าใส่ใจ และให้พื้นที่ให้คุณได้แสดงเป็นตัวตนอย่างเต็มที่ การกระทำแบบนี้มันเป็นการส่งสารที่ส่งพลังมาก ๆ เลยนะคะว่า คุณมีความสำคัญ และเรื่องราวของคุณมีคุณค่า ซึ่งมันสร้างความรู้สึกดีๆ ให้กับคนรอบข้างได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจจะกำลังคิดในใจว่า โอ้โห แล้วฉันจะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง มันดูเป็นเรื่องที่ต้องพยายามเยอะจังเลย แต่จุดหักมุมที่น่าสนใจที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้อยู่ตรงนี้ค่ะ เสน่ห์ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องพยายามสร้าง หรือเพิ่มเติมเข้าไปในตัวเองเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องปลดปล่อยออกมาจากภายในต่างหาก ใช่แล้วค่ะ คุณฟังไม่ผิด มันคือการปลดปล่อย เสน่ห์ที่แท้จริง มันมีอยู่แล้วในตัวของพวกเราทุกคนค่ะ มันถูกบดบังอยู่ภายใต้ความกลัว ความไม่มั่นใจ เสียงวิจารณ์จากคนอื่น หรือความคาดหวังของสังคม ที่บอกว่าเราควรจะเป็นคนแบบไหน ภารกิจของคุณจึงไม่ใช่การสร้างตัวตนใหม่ แต่เป็นการเดินทางเพื่อค้นหา และค่อยๆ ขจัดสิ่งที่บดบังความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณออกไปทีละชั้น ทีละชั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณค้นพบและกล้าที่จะยอมรับในตัวตนของคุณอย่างที่คุณเป็น ทั้งในด้านที่ดีและด้านที่ยังต้องพัฒนา เมื่อคุณกล้าที่จะแสดงความหลงใหลของคุณออกมาอย่างจริงใจ เมื่อคุณเริ่มหันมาใส่ใจความรู้สึกของตัวเอง และคนอื่นมากขึ้น เมื่อนั้นล่ะค่ะ เสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ มันจะค่อยๆ เปล่งประกายออกมาเองโดยอัตโนมัติ และนั่นคือแม่เหล็กดึงดูดผู้คนที่ทรงพลังที่สุดแล้วค่ะ จำไว้นะคะว่าเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่หน้าตา แต่อยู่ที่หัวใจและความเป็นตัวตนของคุณ สัญญาณทั้ง ห้า ข้อที่เราคุยกันในวันนี้ เป็นเพียงเหมือนกระจกที่ช่วยสะท้อนให้คุณได้เห็นว่า คุณได้เริ่มปลดล็อกพลังที่อยู่ภายในตัวคุณแล้วหรือยัง ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป ไม่ต้องกดดันตัวเอง แล้วคุณอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่ง เกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้างด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ